จากคุณเบลภานุพงศ์สุดใจ ธรรมที่จะสามารถขจัดตัวกูของกูได้คือข้อธรรมใดครับ
โอ้โหทุกอย่างเลยที่เราทำกันอยู่นี่แหละ นะเริ่มมาจากทานศีลภาวนาเนี่ย ทุกเรื่องที่พระเจ้าสอนเอาไว้เมตตากรุณาอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าพื้นฐานของใครเป็นยังไงมันเวลาเราสังเกตดูแล้วกันเวลาพระเจ้าทรงแสดงธรรม ทำไมคนนี้พูดถึงเรื่องการให้ทานคนนี้พูดถึงเรื่องการรักษาศีลพูดเรื่องอนุบุพพิกถาเนี่ยถ้าจะว่าไป พูดถึงเรื่องเนกขัมมะอะไรเงี้ยแต่ทำไมคนนี้พูดตัดเรื่องอริยสัจเลยทำไมพอเจอคนนี้ตัดเรื่องของไตรลักษณ์พอเจอคนนี้ตัดเรื่องของมรรคแปดมันจึงอยู่ที่อัธยาศัยของผู้รับ นะเขามีภาชนะอะไรมารับ บางคนมีกระมังมารับ เทศเยอะหน่อย นะบางทีมีแก้วมารับก็พูดน้อยหน่อยอะไรเงี้ย นะมันอยู่ที่คนฟังอยู่ที่อัธยาศัยของผู้รับนะเพราะฉะนั้น หัวข้อธรรมไหนก็ได้มันเป็นไปเพื่อลดละ อัตตาตัวลดละไอ้ความรู้สึกว่ามีตัวกูของกูทั้งนั้น นะ